สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไทก้าปิดไฟฮัตศาสตร์ให้ป้าก่อนลูก ปิดไฟก่อนลูก ปิดไฟฮัตศาสตร์ก่อน ไฟฮัตศาสตร์ลูกปิดไฟดิโอเคเก่ง ไม่เอาปิด มานั่งกับหลังกับป้าไหมข้างหลังอ่ะ ไม่เอา จะขับรถเหรอ เบิ้ล เบิ้ล เกียร์ แม่งมึงหมุนปุ่มแรงป้าหมดแล้วเนี่ย มานั่งหลังด้วยกันไหม ฮะ หลังด้วยกันเปล่า นี่อะไรนี่เขาเรียกอะไร แอร์เก่ง จะมากับป้าแล้วใช่ไหมมา ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเป่าให้ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียว ลูกผู้ชายไกลหัวใจ ลุกขึ้นมาสิอ่ะยืน นั่งที่ไทก้าสิลูกนั่งที่ไทก้า นั่งที่ไทก้าสิลูก เก่ง โอ้โหเมื่อกี้หัวทิ่มเลย เมื่อกี้หัวทิ่มเลย โอ้โห สบายเลยแอร์